ตอมนะคะ อยู่ภูเก็ตค่ะ ขอบคุณพระเจ้าจะมาหางานทำที่ภูเก็ต แต่ยังไม่รู้ว่าต้องทำอะไร คนรู้จักกันพามาฝากไว้ที่ร้านนวด เราก็ไม่เคยนวดนวดไม่เป็น แล้วก็ฝึกจากเจ้าของร้านด้วย เพื่อนฝึกให้ฝึกจากคลิป YouTube ต่างๆ พระเจ้าก็เจิม เดิมทีตอมก็เป็นคริสเตียนเก่าจะเป็นช่วงที่หลงหาย ถึงเราจะเป็นลูกที่หลงหายแต่พระเจ้าก็รักเรานะคะพี่น้อง พระเจ้าก็ดูแลเราอยู่ตลอดเวลา พระเจ้ารักเราไม่เคยเปลี่ยน ตอนเป็นลูกน้องได้รายได้จากการนวดวันละ สี่ร้อย ห้าร้อย ได้สุดๆก็ไม่เกิน หนึ่งพัน บาท สองเดือนผ่านไปพระเจ้าอวยพรให้ได้ช่วงแรกๆ รายได้ก็ประมาณอยู่ที่หลักพันต่อวัน แรกๆวันละพันกว่าบาท พระเจ้าก็เพิ่มพูนเพราะเราให้พระเจ้าก่อนเราแสวงหาพระเจ้า เราไปฟื้นฟูเราไปค่าย วันอาทิตย์ให้พระเจ้า ตอนนี้พี่น้องพระเจ้าอวยพรวันละ สี่พัน ห้าพัน มีนาที่ผ่านมาพระเจ้าให้ทะลุ เก้าหมื่น พี่น้องพระเจ้ายิ่งใหญ่มาก แสวงหาพระเจ้าก่อน และพระเจ้าจะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้กับเรา